ใช่ทางนี้เหรอวะ
ใช่กับ GPS บอกให้เลี้ยวซ้ายไง
ซ้ายนี่หรือเปล่า
เออเลี้ยวซ้ายเลย
ไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า
กันอะไรกันเนี่ย
ไม่ให้เข้าอ่ะรถไม่ให้เข้า
ฮะ
เห็นหรือเปล่าอ่ะ
ผ่านซอย5 บาทอ๋อผมไม่ได้ผ่านซอยผมจะเข้าซอย
เออ กวนตีนเลยไม่มี5 บาทก็ไม่ต้องเข้า
เร็วๆลูก
มองหน้าหาพ่อมึงเหรอ
โอ้โหหนักเลย
ว้า <laughs> ไปเล่นหนังทั้งทีไปตั้ง5 วิ 5 วินาทีไปทำไม
กู5 วิอ่ะมึงไม่มีบทสักคำหนึ่งเลย
เขาเอาไปทำไมวะ ไม่มีบทพูดสักคำกูพูดตั้งเยอะแยะตัดกูออกหมดเลย <laughs> ให้กูเกิดหน่อยก็ไม่ได้เฮ้ย